สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตหรือว่าแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500บาทรอบที่2จะจ่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดในคลิปพร้อมกันนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับความคืบหน้านะคะทางธนาคารธกส.เริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตและก็มีการกระตุ้นเกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละ500บาทสูงสุดไม่เกิน20ไร่นะคะหรือว่าไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนหรือที่เรียกกันว่าเงินช่วยเหลือชาวนาในงวดที่1ก็ได้จ่ายไปแล้ววงเงินกว่า 28,000 ล้านบาทค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเกษตรกรหลายคนได้ตรวจสอบสถานะการโอนเงินผ่านลิงก์ของธนาคารธกส.นะคะเมื่อชาวนาหลายคนได้รับเงินรอบที่1ไปแล้วก็ถามหารอบที่2การต่อเนื่องนะคะเมื่อไหร่จะจ่ายตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะซึ่งนายปราโมทนะคะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ500บาทนี้นะคะสูงสุดไม่เกิน20ไร่หรือว่าไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนในรอบที่2นี้นะคะซึ่งนายปราโมทก็ได้คุยกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะว่าเงินประกันรายได้ที่เพิ่งขอไปนะคะวงเงินมาล่าสุด 3.8 พันล้านบาทจะรีบนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากนั้นเมื่อนำเข้าครม.แล้วธกส.ก็จะสามารถจ่ายได้ทันทีนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ค่ะส่วนความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนารอบที่2นั้นนะคะธกส.จะมีการประชุมบอร์ดในวันที่ 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็คาดว่าจะโอนเงินให้กับชาวนาได้ในวันที่ประมาณวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับนายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาข้าวไทยนะคะก็ได้กล่าวว่าธกส.ได้แจ้งแล้วนะคะว่าเมื่อได้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนแล้วก็อยากจะรีบจ่ายให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้ทุกคนรอคอยกันอยู่ขอฝากถึงพี่น้องชาวนาให้สบายใจกันได้ในฐานะที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวนายืนยันว่าได้รับเงินแน่นอนค่ะซึ่งอย่างไรก็ดีนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 ทราบผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 ณ วันที่ 5 พฤศจิกายน 63 มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนแล้วจำนวนกว่า 4 ล้านครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกประมาณ 60 ล้านไร่นะคะ ล่าสุดข้อมูลประมาณ การขึ้นทะเบียนณวันที่ 13 มกราคม 64 จำนวนทั้งสิ้นก็อยู่ที่ประมาณ 4,600,000 กว่าครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเป็น 62 ไร่นะคะ 62 ล้านกว่าไร่นะคะ ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินประกันรายได้ผ่านเว็บไซต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม แต่ถ้ายังไม่ได้รับการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ระบบจะขึ้นข้อมูลว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ ถ้าใครที่ได้รับนะคะ ก็จะมีการ ระบบจะขึ้นว่าการโอนเงินสำเร็จนะคะ ทั้งนี้การโอนเงินนะคะ ประกันรายได้ธกส.เมื่อได้รับข้อมูลนะคะ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วธกส.จะทำการโอนเงินประกันรายได้ให้ภายใน 3 วันทำการค่ะ อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบประกันรายได้ได้ผ่านเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวจะไปลิงก์ไว้ใต้คลิปสำหรับไร่ละ 500 ก็เช่นกันค่ะ เป็นเว็บไซต์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีๆมาแจ้งชาวนาเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมวันที่ 25 นะคะ ประมาณวันที่ 25 จะมีการโอนเงินรอบที่ 2 นะคะสำหรับเงินไร่ละ 500 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ